DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ Playlist นะคะคุณผู้ฟังสำหรับชั่วโมงที่ 2 ของเรานะคะ เราก็เอ็นดูกันไปนะคะ กับปิดท้ายที่แฟนฉันนะคะกับ Serious Bacon ก่อนหน้านั้นเพนโทน่ารักนะพี่กงเนอะเบคใช่ไหมน่าเอ็นดูแล้วก็มีพี่เป๊ก
ใช่
First Lady แล้วเราเริ่มต้นชั่วโมงนี้กับค้างเจมินายที่เป็นอันดับที่ 15สำหรับ Playlist of the Week ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถติดตามได้ทุกวันเสาร์บ่าย3โมงถึง5โมงเย็นนะคะ เราสามารถอัปเดตไปด้วยกันค่ะ ตอนนี้4โมงเย็นกับอีก 21 นาที ในสัปดาห์ที่กำลังจะเป็นสัปดาห์สุดท้ายของฤดูหนาว
อืม
ที่คาบเกี่ยวมาตั้งแต่ปี 2567 นะคะ
ถูก
ปีนี้เราพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าเขามาจริง
มาฉ่ำ
เขาเป็นหน้าหนาวจริง ๆ ถึงแม้มันจะไม่ได้หนาวจนขนหัวลุก
ๆอืม
แต่อย่างน้อยเราไม่ต้องพูดกันว่า นี่หนาว
อืม
อ่ะถูกไหม
ใช่
อันมันและมันก็ไม่ได้แบบว่าจะมากี่วันแน่
อืมๆ
นี่มาจริงจัง
ใช่
มาเป็นเดือนน่ะ
อืม
คือมีความเย็นสบายให้เกิดขึ้น
ถูก
และวันศุกร์นี้นะคะ วันที่ 28 กุมภาพันธ์จะเข้าสู่ฤดูร้อน
อย่างเป็นทางการ
อย่างเป็นทางการนะคะคุณผู้ฟังแล้วเขาก็บอกกันอย่างที่เราก็ย้ำกันว่า
อืม
43 องศาโดยประมาณ เขาบอกว่าอย่างนั้น แล้วคนที่จะร้อนหน่อยก็จะเป็นภาคเหนือกับภาคอีสานบางส่วนนะคะที่จะต้องพบกับความร้อนนิดนึงนะคะ
อืม ใช่ อือฮึ ครับ
แต่เขาก็บอกว่ามันไม่หนักเท่าปีที่แล้ว อยากจะบอกว่าปีที่แล้วเนี่ย เรียกได้ว่าพับเผาพับเผา
พัดลมพกพาขายดีมากทุกคน
โอ้ โห คือร้อนเข้ากระจกอะ่ะ
อืม
คือไปพักที่ที่หนึ่งต้องไปทำงาน เปิดผ้าม่านออกไปเอามือแตะกระจก
ตกร้อนปุ๊บ
อีกนิดเดียวอยากจะให้รังสีมันแบบลำแสงมันหักแล้วก็ทอดไข่อ่ะ
อืม
โคตรจะร้อนแหละปีที่แล้วมันร้อนจริงๆ แต่เขาบอกพอปีนี้ไม่ร้อนมากเราก็ดูมีความหวังขึ้น แต่จริง ๆ แล้วเราควรจะอดทนกับความร้อนได้เก่งนะ
ครับ
เพราะเราเกิดมาประเทศโซนร้อน
ใช่ถูกต้อง
แล้วเป็นประเทศโซนร้อน
นะอากาศหลักๆของเราก็คือ
ร้อน
อากาศร้อนอืม
อารมณ์ด้วย
<chuckles> ครับอารมณ์ต้องพยายามกดไว้หน่อยอืม
อารมณ์ด้วย
ครับ
แต่แล้วแต่คนบางคนก็ชอบร้อน บางคนก็ชอบฝนมันห้ามกันไม่ได้
อือฮึ
แต่ก็แล้วแต่ละกันวันนี้มันก็เลยมีความอึมครึมอึมครึมจริงๆมันมีลมแรงตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ
ใช่ครับ
แล้วเมื่อเช้าก็มีโปรยปลายในบางพื้นที่แล้วก็อาจจะเป็นอย่างนี้ แต่ว่าทำให้ฝุ่นมีเห็นสีเขียวในบางที่
ลดไป โอ้โฮ
แต่อาจจะเห็นอยู่แค่กระพริบตา
อืม
แล้วก็กลับมาเหลืองต้น
ใช่ๆ
แต่อย่างน้อยก็เปิดหน้าต่างแล้วก็เปิดหน้ากากได้
ใช่ถูกต้อง
หน้าต่างให้ลมมันโฟลว์ฮวงจุ้ยดีขึ้นมาเลย เพราะอะไรมีลมพัดผ่าน
ครับ อืม
ถูกปะ
ถูก
โหสบายอะ่ะ เมื่อไหร่ที่เปิดออกมาแล้วหายใจได้
อืม
ออกซิเจนรู้สึกจะเต็มปอดขึ้น
ถูกต้อง
ตอนแรกก็วันสองวันที่แล้วก็หายใจแผ่วไม่กล้าปะ
ไปไหนมาไหนใส่มาสก์ตลอด
มันหลายเรื่องอ่ะไข้หวัดใหญ่อีกอะไรนู่นนี่อีกมันก็กันได้หลายอย่างมันก็ต้องทำอ่ะแต่พอมันไปคว้าเพื่อกัน
อืม เออใช่ๆๆอืม ครับ
PM 2.5 เราก็ต้องสู้ค่ะคุณผู้ฟังอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะ ดูแลตัวเองกันมากๆ ใครที่รู้ว่าสุขภาพตัวเองไม่ดีเลือกทานอาหารให้เป็นประโยชน์นะคะ อย่างที่เราถามกันว่า เฮ้ย ถ้ามันไม่ไหวอ่ะเราจะต้องเลือกไก่เราไม่ให้เลือกไก่อย่างอื่นนะเราเลือกไก่ทอดแต่ให้เอาสัญชาติของไก่มาคุยกันว่าเฮ้ย
อืม ครับ
ถ้าต้องเลิกกินไก่เวลาเซ็งๆไก่ชาติไหนชาตินี้แหละนะ
อืม
เกาหลีญี่ปุ่นลุงทั้งหลาย
อืม
แล้วก็
ไก่ทอดหาดใหญ่
หาดใหญ่
อืม
คือลุงเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่หมายถึงแค่ลุงเคนแต่เป็นไก่ทอดสไตล์นี้ใช่ไหมแล้วแต่ยี่ห้อบางคนก็ชอบแม็ก
อืม อืมอืม ใช่ๆ อืม
บางคนก็ชอบอะไรแบบนี้ได้ไม่ติดถูกป่ะ
ครับ
คุณผู้ฟัง ไม่มีใครเลือกเกาหลีญี่ปุ่นเลยเวลาเยียวยา เวลาเยียวยาด้วยไก่ทอดอ่ะไม่มีสำหรับคุณผู้ฟัง EFM ในช่วงอ้อมนะ
อืม อือฮึ
<coughs> ไม่มีใครเยียวยาตัวเองด้วย ไก่ทอดเกาหลีญี่ปุ่นเลย
เกาหลีเลย อืม
สูสีคือหาดใหญ่กับลุงแต่อาจจะไม่ใช่ลุงคนนี้คนเดียวเป็นลุงคนอื่น
กับอืม ทั้งหมดอืม อืม
น่าสนใจนะเพราะเราคุ้นลิ้นกว่าเหรอ
ครับ จริงผมว่ามัน มันมั่นใจได้ว่าเข้าปุ๊บก็จะเจอรสเหมือนเดิมอะอืม
แต่เกาหลีกับญี่ปุ่นเขาก็เหมือนนะแต่รู้สึกว่ามันเขามีไว้กินกับข้าวป่ะ
ใช่ๆ อืมอะไรอย่างงั้น
หรือเปล่าวะแต่เกาหลีเขามีกินอย่างอื่นกันนะ
ใช่ๆๆ
แต่เราเหมือนคุ้นลิ้นว่าลุงเราโตมาแบบกินเล่น
ใช่ อืม
ใช่ไหมหาดใหญ่เราก็ดูไม่ได้กินจริง
อืม
แล้วมีน้ำจิ้มป่ะ
ใช่
เนาะ มันก็เป็นแบบนั้นนะคุณผู้ฟังแต่ถามว่าไก่ทอดเนี่ยมันดีไหม
อืม
บอกเลยว่าน้ำมันท่วม
ใช่
ยิ่งกรอบยิ่งท่วม
อืม
ยิ่งท่วมยิ่งอร่อย
อืม
แต่ถามว่าอะไรอร่อยไขมันพอกไหม
อืม
มันก็ไม่ควรนะ
ใช่
แต่เวลาเครียดๆแล้วก็อยากกินของทอด
ไก่ทอดบำบัด
โอ้ยบำบัดไม่ทันเลยอะ
<chuckles>
เราอะเสร็จกินเสร็จต้องไปบำบัดอะเพราะว่าไก่ทอดท่วมอะนะก็แล้วแต่ก็ขอบคุณคุณผู้ฟังที่ทำให้เรารู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ย
อืม ครับ
บางทีมันก็ไม่ใช่ช่วงที่จะไปกินตามนี้เราเห็นซีรีส์เยอะนะแต่คุณผู้ฟังเราใจแข็งไม่ตามซีรีส์
ใช่ๆ อืม
ตามความคุ้นเคย
อืม
นะคะอันนี้ก็คือเรื่องที่เราคุยกันว่าดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะกับอีกเรื่องหนึ่งเมื่อกี้คุยกันหลังไมค์ คุณผู้ฟังจำอันนี้มันเป็นข่าวที่หดหู่หน่อยนะไม่ก็พูดตรง
ครับ
จำได้ใช่ไหมที่เป็นข่าวที่บอกว่ามีน้องผู้หญิงที่ พ่อเลี้ยงบอกว่า
อือฮึ
โดนคน3 คน กระทำชำเราอ่ะ
ครับ
แล้วก็มีแบบเหมือนมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นใช่ไหมนู่นนี่นั่นแต่สุดท้ายอ่ะ
ครับ อืม
ก็เป็นพ่อเลี้ยงอ่ะ
อืม
ที่สังคมไปว่าแม่เขาอ่ะ
ครับ
เพราะว่ามันมีอันหนึ่งที่คนคิดว่าแม่เขาดูไม่เข้าข้างลูกนะเพราะอะไรนะกวง
อืม อืมใช่ ก็คือมีนักข่าวถามตอนแรกอะว่าคุณแม่เขาเนี่ยณตอนที่ยังผลยังไม่ได้ออกตอนเริ่มแรกที่เป็นข่าวอะเขาบอกว่าเขา อะเป็นห่วงพ่อเลี้ยงเป็นอันดับหนึ่งลูกรองลงมา
ห่วงทำไม ห่วงไหม
ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เหรอเขาพูดอย่างนั้นเหรอ
อืม เขาพูดอย่างนั้น
แต่สุดท้ายพอผลออกเขาก็ต้องยอมรับถูกไหม
ใช่ใช่
มันก็เลยทำให้คนสงสัยว่ายอมรับแล้วจะยังไงต่อจะ
อืม
ยังไงเพราะว่าจะดูแลลูกยังไงแต่คนเป็นแม่เมื่อรู้ความจริงอ่ะ
ครับ อืม
นะแต่ก็เอาเราก็เห็นอยู่บางคนเป็นแม่ก็รู้ความจริงก็ปล่อยให้ทำก็มี <coughs> อันนี้ไม่ได้ว่าครอบครัวนี้นะมันมีเกิดขึ้นกับอีกอันหนึ่งวันนี้เพิ่งเจอมันก็เป็นอีกข่าวหนึ่งที่แบบอ้อมเล่าให้กวงฟังอ่ะ
อืม อืม อืมๆอาใช่ อือฮึ
เอาวันนี้แย่ คือมีคุณพ่อเนี่ยหนึ่งคนอ่ะ
อือฮึ
หนีความผิด
อืม
จัดการให้ตัวเองสิ้นชีวิตไปแล้ว เพราะอันนี้ก็หดหู่นะ
อืม
อันนี้คุณผู้ฟังก็ฟังไว้เป็นอุทาหรณ์ แล้วก็สอนกันอ่ะ
อืม
คือพ่อแท้ๆนะ
ครับ
กระทำกับลูกตั้งแต่น้องอยู่ป
อืม
.5 ยันอายุ
อืม ครับ
15แต่ขีดเส้นใต้ที่อ้อมได้ยินอันนี้คืออะไรรู้ป่ะ น้องเนี่ยพยายามจะบอกแต่ไม่มีใครเชื่อ
อืมบอกคนรอบตัวอืม
บอกคนรอบตัวแต่ไม่มีใครเชื่อ
อืมอืม
แต่วันนี้มันมีคนเชื่อแล้ว
อืม
พ่อหนีเลย หนีทิ้งปัญหาไว้เลย
อืม
นึกออกป่ะ ใช้เวลากี่ปีจากเด็กที่อยู่ป .5 จนถึงอายุ15อย่างน้อยมี3ปีถึง5ปี
อือฮึ อืม อืม
สิ่งที่บอกว่าทำไมไม่ได้ยินประโยคนี้มันเป็นประโยคที่น่าสนใจมากที่บอกแล้วไม่มีใครเชื่อ
อืม
อันนี้ค่ะคือเข้าใจว่าบางที เราอาจจะเห็นว่าเด็กบางคนอาจจะพูดปดบ้าง
อืม
หรือเอาแต่ใจบ้าง
อืม
แต่บางครั้งเราต้องฟังไว้ก่อนปะเรื่องของอะไรแบบเนี้ยแต่มันถามว่ามีไหมอันนี้เป็นส่วนตัวนะอันนี้เป็นลูกผู้หญิงของแม่ลูกคนเดียวใช่ไหม
อืม อือฮึ ครับ
แม่จะสอนว่าหนึ่งไม่ให้ไปนอนบ้านคนอื่น
อืม
ที่มีผู้ชาย หรือแล้วเพราะแม่เราเลี้ยงเดี่ยวไงแม่เราไม่กล้าแต่งงานใหม่
อือฮึ ครับ
เพราะว่าแม่เรากลัวว่า
กลัวลูกไม่เอา
สมมุติว่า กลัวลูกไปกระทำคนอื่น
อืม
ไม่ใช่คือก็กลัวเราด้วยว่าเราก็ไม่เฮี้ยวอะนึกออกป่ะเราก็เฮี้ยว
อืม อืมครับ อืม
เกิดเราเพชรทูลขึ้นมาแบบเราพูดจากโกหกก็ได้เรา
อืมอืม
การเอาตัวรอดของเด็กบางคนก็มีโกหกก็มีถูกป่ะ
ครับ
ฉันจะเอาความรักของแม่ไว้คนเดียวฉันอาจจะใส่ร้ายคนอื่นก็ได้
อืมอืม อืมอืม
ถูกไหม
ถูก
แม่ก็บอกว่าเฮ้ยอันหนึ่งคือน่าสนใจอันนี้แต่ละครอบครัวเลี้ยงไม่เหมือนกันนะเขาก็บอกว่า เขามีคนที่มาชอบเขานะเขาก็น่าจะสวยนะแม่ฉันน่ะ
อืมอืม
มีคนมาชอบเงี้ยแต่เขาบอกว่าเขาไม่สามารถคุยอะไรได้หรอกเพราะว่าสุดท้ายอ่ะถ้าเกิดอะไรขึ้นกับอ้อมอ้อมเดินไปบอกเขาว่ามีอะไรเกิดขึ้น
อืม
ถ้าอ้อมโกหกแล้วยังไงต่อ
อืม อืม
กับถ้าคนนั้นพูดจริง
อืม
แล้วเขานึกออกป่ะมันมีหลายอย่างปลอดภัยไว้ก่อนคือไม่ยุ่งอ่ะ
อืม
คือไม่เอาอันตรายเข้าบ้านอ่ะ
อืม
เพราะ ขนาดญาติกันแท้ๆคนแท้ๆที่เหมือนจะรักกันได้อ่ะ
อือฮึ
อาจจะยังทำร้ายเราได้และนี่คือคนนอกป่ะ
ใช่
แต่ไม่ได้แปลว่าการมีพ่อเลี้ยงหรืออะไรเนี่ยไม่ดีนะคะคุณผู้ฟังถูกป่ะพี่กวง
อืม ครับ
คนจะดีอ่ะ ถ้าเป็นพ่อเลี้ยงเขาก็ดีแล้วคนจะไม่ดีอ่ะมันอยู่ที่คนป่ะ
อืม ใช่
เป็นพ่อจริงมันก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นน่ะสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือใดๆคือเด็กๆถ้าขอคุณพ่อคุณแม่แล้วเขาไม่ให้ไปนอนบ้านคนอื่น
อืม อืม
ด้วยเหตุผลใดๆฟังไว้นะคะบางทีมันมีความเป็นห่วงที่เราอาจจะคาดไม่ถึงว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ในสายตาเรา
อืม
แต่บางทีมันก็ใหญ่จริงๆนะเพราะถึงเวลาแบบพอเราพูดความจริงไม่มีคนเชื่อขึ้นมามันก็เหนื่อยอีกอ่ะ
ใช่ครับ อือฮึ อืม
กันไว้ก่อนถูกไหม
ถูก
กับอีกอันนึงก็ อยากให้คุณพ่อคุณแม่เนาะเวลาลูกมาบอกอะไร ถึงเราจะรู้สึกว่าลูกเราเฮี้ยวอะ
อืม
แต่ก็รับฟังเอาไว้สักหน่อย
อืม
ไม่งั้นเด็กที่เขาโดนกระทำอะ
อืม
เขาจะรู้สึกแบบทับถม
อืม
เขาโดนกระทำทั้งทางกายและทางใจและซ้อนไปอีกในหลายมิติมากนะคะ
อืม
ค่ะแบบนี้มันเยอะนะ
ยาก
ยากมากการเป็นก็เป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นไม่ได้ง่าย
อืม
ไม่ว่าจะเลี้ยงเดี่ยวหรือเลี้ยงคู่
อืม
ในขณะเดียวกันก็เป็นกำลังใจให้กับลูกๆ ที่จะต้องเผชิญกับบางทีไม่ใช่พ่อแม่ในแบบที่เราคิด เหมือนในหนังสือหรือในนิยาย ขอให้ทุกคนผ่านพ้นปัญหาของตัวเองได้ ในทุกรูปแบบ และให้ตัวเองอยู่ในจุดที่ ปลอดภัยที่สุดค่ะ
อังคารคลุมโปง X
สนับสนุนโดย น้ำจิ้มสุกี้พันท้าย ยอดขายอันดับหนึ่ง อร่อย คำไหนคำนั้น และมีมี่ขนนุ่ม หุ่นแน่น อร่อยถูกใจเหมียว เกรดญี่ปุ่น
คืนนี้ยังไม่ต้องคลุมนะคะ คืนนี้วันจันทร์คลุมคืนพรุ่งนี้กับเย็นหนึ่งเรื่องความอร่อยน้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์อร่อยคำไหนคำนั้น อาหารแมวมีมี่ขนนุ่มหุ่นแน่นอร่อยถูกใจเหมียว เกรดญี่ปุ่นแซ่บสุดจนนุชอยากจกพุงค่ะ
อังคารคลุมโปง X.